ในทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานอยู่กับเทศกาลที่เรียกว่าเทศกาล Halloween นั้น จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าที่จริงแล้วเทศกาล Halloween มีที่มามาจากเทศกาลดั้งเดิมที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณและโลกหลังความตายของศาสนานอกรีตที่เราเรียกว่าเทศกาล Samhain สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Dark File ครับรายการที่จะพาให้ทุกๆคนนะครับไปพบกับเรื่องราวลึกลับที่รอให้ทุกๆคนมาหาคำตอบกับทุกคืนวันศุกร์ของสัปดาห์ครับอันที่จริงก็ศุกร์บ้างไม่ศุกร์บ้างนะครับแล้วแต่สะดวกนะฮะแต่วันนี้เนี่ยนี่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับมาฝากคุณผู้ชมทุกคนอีกเช่นเคยครับผมถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบในเรื่องราวของความลึกลับแล้วก็เรื่องราวของความน่ากลัวที่ทั้งมีคำตอบแล้วก็ไม่มีคำตอบคุณผู้ชมสามารถกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์กดไลค์ได้นะครับผมส่วนใครที่อยากรู้ว่า The Dark File มีคอนเทนต์อะไรหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่เคยทำมาแล้วบ้างสามารถกดลิงก์ได้ที่ด้านบนนะครับนิกทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะที่ด้านบนสามารถกดเข้าไปดูได้ครับและสำหรับวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะฮะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวันฮาโลวีนครับผมอันที่จริงจะพูดว่าวันฮาโลวีนก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเพราะว่ามันลึกลงไปกว่านั้นครับอันที่จริงแล้วเนี่ยวันฮาโลวีนนะฮะมีที่มามาจากเทศกาลของศาสนานอกรีตนะฮะหรือที่เราเรียกว่าศาสนาของพวกแม่มดนะครับในสมัยก่อนนะฮะแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อนะครับก่อนที่จะมาเป็นเทศกาลฮาโลวีนความเชื่อนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับวงล้อที่เป็นวัฏจักรแห่งปีนะครับของความเชื่อของชาวเคลท์นะครับผมซึ่งมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็น่าขนลุกพอสมควรเลยทีเดียวครับถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับก็เข้าไปติดตามรับชมและรับฟังได้เลยครับ ตามความเชื่อของชาวเคลท์โบราณนะครับเขาเชื่อว่าในช่วงเวลาแต่ละปีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นช่วงฤดูกาลต่างๆซึ่งเปรียบเสมือนกับวงล้อแห่งปีเป็นวัฏจักรประจำปีของเทศกาลตามฤดูกาลมีสี่เทศกาลสำคัญสำคัญอยู่ด้วยกันครับผมนั่นก็คือเทศกาลแรกเทศกาลอิมบอก เป็นการเฉลิมฉลองเนื่องจากเป็นวันแรกของฤดูใบไม้ผลิ เทศกาลเบลเทนเป็นการเฉลิมฉลองความสว่างและความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นวันแรกของฤดูร้อน เทศกาลแลมมาสเป็นเทศกาลที่เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวครั้งแรกซึ่งเป็นหนึ่งในสามของเทศกาลเก็บเกี่ยวที่เกิดขึ้นทั้งหมด Samhain เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองให้กับดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และมักมีการไหว้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และยังเชิญดวงวิญญาณเหล่านั้นมาร่วมเฉลิมฉลองด้วย ดังนั้นคนจึงมองว่าเทศกาล Samhain จึงเป็นเทศกาลแห่งความมืด
ในช่วงเวลาของ Samhain เป็นช่วงเวลาที่ม่านกั้นระหว่างโลกและชีวิตหลังความตายบางที่สุด ทำให้ง่ายต่อการสื่อสารระหว่างคนเป็นกับคนตาย และชาวเคลต์ยังเชื่ออีกว่า Samhain เป็นจุดสิ้นสุดของปี Celtic และเป็นจุดเริ่มต้นของปีใหม่ เทศกาล Samhain จึงเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดในสี่เทศกาลของ Celtic
ในยุคแรกๆนะครับ มนุษย์จะมีความวิตกกังวลแล้วก็มีความกลัวเมื่อเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เนื่องจากว่าฤดูหนาวเนี่ยมันมีความหนาวแล้วมันก็มีความมืด ซึ่งมืดเร็วกว่าในฤดูกาลอื่นๆนะครับ ชาวเคลต์เชื่อว่าในช่วงระยะเวลาของฤดูหนาวเนี่ยดวงอาทิตย์กำลังจะตกลงสู่ดินแดนของยมโลก และทำให้เจ้าแห่งนรกเป็นอิสระจากการควบคุมของแสงสว่างและดวงอาทิตย์ ดังนั้นเนี่ยเจ้าแห่งนรกจึงสามารถที่จะขึ้นมาสู่โลกของมนุษย์ได้
นอกจากนี้เนี่ยในคืนของ Samhain ชาวเคลต์เชื่อว่าเป็นคืนที่โลกหยุดนิ่ง เป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ทั้งปีเก่าแล้วก็ยังไม่ใช่ปีใหม่ในเวลาเดียวกัน ท่ามกลางงานเลี้ยงฉลองที่เกิดจากการจุดไฟที่ให้ความอบอุ่นจากความหนาว วิญญาณของบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วจะได้รับการต้อนรับกลับบ้าน พวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษต้องการความอบอุ่นจากแสงไฟ ดังนั้นกองไฟจึงถูกจุดทิ้งไว้ รวมทั้งอาหารก็ถูกอุ่นไว้ให้กับพวกวิญญาณเช่นกัน และถึงแม้ว่าวิญญาณของบรรพบุรุษจะไม่ได้เป็นภัยก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังหลีกเลี่ยงโดยการเข้านอนแต่หัวค่ำอยู่ดี
ต้องบอกว่าผีหรือวิญญาณเนี่ยมีอิทธิพลต่อเรื่องราวของโชคลาภและการใช้ชีวิตของชาวเคลต์ครับผม เพราะฉะนั้นชาวเคลต์จึงใช้วิธีการเซ่นไหว้ผีหรือดวงวิญญาณในคืนเทศกาล Samhain เพื่อดลบันดาลให้เกิดโชคลาภที่ดีแล้วก็มีความสุข แต่ถ้าหากว่าไม่มีการเซ่นไหว้ผีหรือว่าดวงวิญญาณในคืนนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดโชคร้ายแล้วก็เกิดเรื่องไม่ดีตามมาในปีถัดไปได้
และประเพณีการเซ่นไหว้นี่เองครับที่อาจจะหลงเหลือมาเป็นประเพณี Trick or Treat ที่สำคัญในวันฮาโลวีนสมัยใหม่ ที่เด็กๆจะแต่งกายเป็นผีเป็นแม่มด เดินไปเคาะประตูบ้านตามบ้านต่างๆ และพูดคำว่า Trick or Treat เพื่อแลกกับลูกอมหรือขนมหวานนั่นเอง
หลายๆคนอาจจะเกิดคำถามนะครับว่าชาวเคลต์ทำอะไรบ้างในคืนเทศกาล Samhain
หลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้น ชาวบ้านที่มารวมกันเฉลิมฉลองจะร่วมมือกับนักบวชดรูอิดเพื่อจุดไฟในชุมชน ซึ่งไฟจะถือเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ และมีการสวดมนต์ใช้วัวควายมาบูชายัญ ผู้เข้าร่วมการเฉลิมฉลองก็จะนำเปลวไฟกลับไปที่บ้าน เพื่อทำให้เตาไฟของตัวเองสว่าง และเนื่องจากชาวเคลต์เชื่อว่าคืนวัน Samhain ม่านกั้นระหว่างโลกวิญญาณและโลกมนุษย์จะอยู่ในจุดที่บางที่สุด และวิญญาณจะสามารถเข้ามาปะปนกับผู้คนได้ พวกเขาจึงเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ วางไว้ที่บ้านหรือกลางทุ่งนา รวมถึงแต่งตัวเป็นผีหรือสัตว์ประหลาด เพื่อหลอกให้พวกผีคิดว่าตัวเองเป็นผีเหมือนกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ผีมาสิงสู่หรือใช้ร่างของตน
นอกจากในเรื่องของการเซ่นไหว้ผีแล้วก็วิญญาณแล้วเนี่ย ชาวเคลท์เขายังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของปีศาจที่จะออกมาทำร้ายผู้คนในคืนเทศกาล Samhain ด้วยครับ
ตามความเชื่อของชาวเคลท์เชื่อว่าจะมีผีและปีศาจที่ออกมาอาละวาดในคืนวันเทศกาล Samhain ซึ่งจากข้อมูลที่รวบรวมมาได้มีอยู่สองชนิดด้วยกัน ได้แก่ พูก้า ตามตำนานพูก้าเป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถแปลงร่างตัวเองได้อย่างคล่องแคล่ว ส่วนมากมักแปลงร่างเป็นสิ่งที่น่ากลัว มันอาจจะมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่มีหูหรือมีหางเหมือนกับสัตว์ พูก้าออกมาในรูปแบบของสัตว์ เช่น ม้า แมว กระต่าย สุนัขจิ้งจอก หรือแม้แต่หมาป่า แต่ไม่ว่าพูก้าจะออกมาในรูปแบบไหน มันมักจะมีขนสีดำ หรือเป็นสีเข้ม โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของม้าสีดำ มีแผงคอสีดำ ดวงตาเป็นสีทองและสามารถเรืองแสงได้ พวกมันมักจะกระหายเลือด และมักตามล่าฆ่าคนและกินเป็นอาหาร เลดี้กวิน เลดี้กวินเป็นหญิงสาวที่ปรากฏตัวในชุดขาวทั้งตัว แต่ไม่มีหัวและไร้ซึ่งความปราณี เธอจะหลอกล่อและไล่ล่านักเดินทางที่หลงทางมาในเวลาค่ำคืน และถ้าหากว่าเธอจับพวกเขาได้ เธอจะฆ่าพวกเขาอย่างไร้ความเมตตา
และแม้ว่าเทศกาลฮาโลวีนและเทศกาล Samhain จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันและเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันนั่นก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี แต่ลักษณะการเฉลิมฉลองของเทศกาลฮาโลวีนและเทศกาล Samhain ก็มีวิธีการที่ค่อนข้างแตกต่างกันครับ
ฮาโลวีนมีการเฉลิมฉลองกันอย่างกว้างขวางและเปิดเผยต่อสาธารณชน มีการเฉลิมฉลองทั้งในโรงเรียน ชุมชน และเป็นโอกาสให้ทุกคนทุกวัยสามารถแสดงออกได้อย่างสร้างสรรค์ ผ่านการแต่งกายในรูปแบบของผี มีการเล่นแผลงๆกันอย่างสนุกสนานในเทศกาล Halloween แต่ในทางตรงกันข้าม Samhain ถือว่าเป็นเทศกาลที่ให้เกียรติและระลึกถึงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ตายไปแล้ว เป็นหัวใจสำคัญของเทศกาล Samhain การปฏิบัติตัวในคืนของ Samhain นั้นจึงดูจริงจังมากกว่า Samhain ในปัจจุบันไม่มีการบูชายัญ แต่ส่วนใหญ่จะจัดขึ้นในแบบส่วนตัวมากกว่าในที่สาธารณะ โดยหลักๆแล้วการปฏิบัติตัวในคืนเทศกาล Samhain นั้นสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง เดินสมาธิในพื้นที่ธรรมชาติใกล้ๆบ้าน โดยจะสังเกตและพิจารณาสีกลิ่นเสียงของฤดูกาล ไตร่ตรองถึงความตายและการเกิดใหม่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ สอง การตกแต่งบ้านด้วยภาพตามฤดูกาล ประดับตกแต่งด้วยโทนสีส้ม ดำ วางพวงหรีดฤดูใบไม้ร่วงไว้ที่หน้าประตูบ้าน สาม ทำแท่นบูชาบรรพบุรุษ โดยนำรูปภาพหรือมรดกตกทอดต่างๆของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตจัดวางบนโต๊ะพร้อมเทียน จุดเทียนและนั่งเงียบๆ เพื่อระลึกถึงรวมทั้งขอบคุณที่พวกเขามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โดยแท่นบูชานี้จะตั้งไว้เฉพาะช่วงเวลา samhain หรือเก็บไว้ทั้งปีก็ได้ สี่ ทำอาหารมื้อค่ำและจัดไว้สำหรับคนตาย เชิญวิญญาณของคนที่รักมารับประทานอาหารร่วมด้วย รับประทานอาหารด้วยความเงียบ หลังจากนั้นวางจานและถ้วยของผู้ตายไว้กลางแจ้ง เพื่อถวายแด่ผู้ตาย ห้า เรียนรู้ประวัติของครอบครัว โดยการติดต่อญาติที่อายุมากกว่าตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป เพื่อให้ช่วยถ่ายทอดเรื่องราว หรือความทรงจำของสมาชิกในครอบครัวที่เสียไปแล้ว เพื่อเป็นเกียรติแก่บรรพบุรุษ หก เยี่ยมเยียนสุสานและดูแลหลุมศพของคนที่รัก วางดอกไม้สด สมุนไพรแห้ง หรือน้ำดื่มไว้ให้ เจ็ด ทบทวนและไตร่ตรองเรื่องราวที่ผ่านมาในรอบปีของตนเอง แปด ปรับปรุงพื้นที่ในบ้านหรือในชีวิต ปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และเฉลิมฉลองให้กับการต่ออายุและการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เก้า ทำพิธีรอบกองไฟ ในขั้นตอนนี้ให้จุดไฟกลางแจ้ง หรือในเตาผิง หรือแม้แต่ในหม้อขนาดเล็ก เขียนนิสัยที่ไม่ดีที่ต้องการจะจบลง และโยนมันลงไปในเปลวไฟ samhain พร้อมทั้งนึกถึงภาพตัวเองใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆ ในขณะที่กำลังเดินไปรอบๆกองไฟตามเข็มนาฬิกา สิบ ดูดวงทำนายอนาคตเพื่อวางแนวทางในการใช้ชีวิตในปีต่อๆไป และข้อสุดท้ายข้อ สิบเอ็ด คือการสวดขอพรจากพระเจ้า
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของเทศกาล samhain เทศกาลต้นแบบของ Halloween ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยได้ยิน และไม่ว่าจะเป็น Halloween หรือว่าเทศกาล samhain นั้น ต่างก็เป็นเทศกาลที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับชอบเทศกาล Halloween หรือว่า samhain มากกว่ากัน สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนะครับ และอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ รับรองว่า The Dark File จะนำเรื่องราวดีๆ แล้วก็เรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนิกคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงพบกันคลิปถัดไปครับ วันนี้ก็ขอตัวไปสนุกกับเทศกาลฮาโลวีนก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ